ผู้ประกันตนนะมาตรา 39 40 ในพื้นที่ 10 จังหวัดแรกก่อนนะกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ 4 จังหวัดเนี่ยนะครับก็ไปตรวจสอบได้ครับที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th นี่นะครับก็ไปเลือกฮะเลือกตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยา นะครับเขาก็จะมีแบ่งเลยฮะมาตรา 33 39 40 นะครับแล้วก็เราเลือกถ้า39 ก็ 39 40 ก็ 40 เลือกตรวจสอบสถานะ กรอกรหัสบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักให้ดีนี่นะครับแล้วหลังจากนั้นครับก็กรอกรหัส ที่เป็นภาพอยู่มันจะมีตัวเลขครับ1 3 4 5 7 8 9นี่แหละและ A B C ถึง Z ก็สลับกันอยู่ตัวเล็กตัวใหญ่กรอกให้ถูกต้องและกดค้นหา นะชื่อเราก็จะขึ้นมา ว่าได้สิทธิ์อะไรยังไงเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ ได้สิทธิ์ อย่าเพิ่งตกใจนะเพราะเขากำลังตรวจสอบอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆ นะรอบนี้ยังอยู่ในส่วนของกลุ่มแรกก่อน10 จังหวัดก่อนเดี๋ยวเพิ่มอีก3จังหวัดอีก16จังหวัดก็จะได้ครอบคลุมนะครับแต่วันนี้เริ่มแล้วนะในการตรวจสอบสิทธิ์โดยเฉพาะยิ่งมาตรา39และ40ในพื้นที่10จังหวัดแดงเข้มแรกเนี่ยนะครับกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็4จังหวัดเนี่ยตรวจสอบได้เลยนะครับ ดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ จากข้อมูลครับปัจจุบันเนี่ยผู้ประกันตนมาตรา33เนี่ยมีอยู่11ล้าน1แสนคน มาตรา33เนี่ยสิทธิประโยชน์ก็จะ7ข้อนะครับเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพสงเคราะห์บุตรคลอดบุตรแล้วก็ว่างงานเนี่ย นะฮะ เข้าไปทำงาน นะครับสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่1คนขึ้นไป ก็ต้องเข้าสู่ผู้ประกันตนมาตรา33อยู่แล้วนะครับ ส่วนมาตรา39ก็คือเคยอยู่มาตรา33แต่ออกมานะครับไม่เกิน6เดือนอยากได้สิทธิ์ต่อก็จ่ายเงินสมทบ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ1ล้าน9แสนคนสิทธิก็จะมี6ข้อนะครับเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพสงเคราะห์บุตรแล้วก็คลอดบุตร ตัดข้อว่างงานออกไปเพราะท่านออกมาจากบริษัทประจำอยู่แล้ว ส่วนมาตรา 40 นะครับตอนนี้มีอยู่ถึง6ล้าน1แสนคนเพิ่มขึ้นมาพอสมควร นะครับก็จะได้สิทธิ์5ข้อนะครับตามแต่ที่ท่านจ่ายเงินสมทบจะ70จะ100หรือ300นะครับ รวมแล้วเนี่ยผู้ประกันตนมาตรา33 39 40 ตอนนี้มีอยู่ประมาณ19ล้าน2แสนคนนะ1ใน3ของประเทศว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่ารอบนี้การเยียวยาเนี่ยนะครับ จะได้ในส่วนของผู้ที่อยู่ในพื้นที่แดงเข้ม29จังหวัดนะฮะไม่ได้ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับ มาตรา 33เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่อยู่ในพื้นที่แดงเข้ม10จังหวัดเดิมเนี่ยนะครับ เงินเนี่ยเข้าตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะในช่วงวันที่4วันที่5เนี่ยนะครับแต่ว่ายังมีกลุ่มตกหล่นนี่กลุ่มตกหล่นเนี่ย เขาจะได้วันนี้ด้วย เดี๋ยวมาดูครับท่านผู้ชมตรงนี้น่าสนใจว่ากลุ่มตกหล่นเนี่ยเพราะอะไรจึงตกหล่นครับเนี่ยฮะ เขาบอกว่าสาเหตุแรกนะครับยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนนี่ถึง 90% เลยนะ เนี่ยเหตุผลหลักเลย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะฮะที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 3940 ที่กำลังจะได้เงินในล็อตต่อไป นะคาดการณ์ว่าจะเป็นน่าจะประมาณปลายเดือนนะครับก็ดูว่า ท่านไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหรือยัง เนี่ยดูได้ เพราะรอบแรกเนี่ยมาตรา 33 เนี่ยปัญหาใหญ่ที่ตกหล่นคือปัญหานี้ เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เรามีบัญชีธนาคารอยู่นะครับครั้งนี้การเยียวยาเนี่ยเขาจะโอนเงินเข้าพร้อมเพย์แต่ขอให้ผูกกับบัตรประชาชนหน่อยเพราะ คนไทย 60 กว่าล้านคนเนี่ยรหัสบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะง่าย ในการที่จะโอนเงินเข้ามานะครับก็ดูเลยรันเลยนายคณากรประกอบชัยชนะรหัส 13 หลักอะไรก็โอนเงินเข้ามาตามบัตรประชาชน บัตรประชาชนไปผูกกับพร้อมเพย์ของบัญชีธนาคารไหนก็เงินก็เข้าบัญชีง่ายดายแม่นยำไม่สับสน ใช่ไหมฮะถ้าโอนตามชื่อโอนตามเบอร์โทรโอนตามบัญชี บางครั้งมันสับสนครับบางคนมีหลายบัญชี คนไทยเนี่ยมีบางคนในชื่อนามสกุลซ้ำกันเยอะ ทั้งชื่อทั้งนามสกุลก็ซ้ำกันเพราะฉะนั้นแต่รหัส 13 หลักนี่ไม่ซ้ำกันแน่นอนแน่นอนเพราะฉะนั้นนี่แหละฮะ ก็ไปผูกนะกับบัตรประจำตัวประชาชนกับพร้อมเพย์ซะซึ่งไม่ยาก ไม่ต้องไปที่ธนาคารด้วย ไม่ต้องไปที่ตู้ ATM ด้วยซ้ำไปใช้มือถือได้เลย สารภาพแล้วผมก็เพิ่งผูกวันนี้เอง เพิ่งผูกพร้อมเพย์ ของผมเป็นกรุงไทยมันจะง่ายหน่อยกรุงไทยเน็ก นะเปิดไปที่บริการธนาคาร แล้วจะมีปุ่มพร้อมเพย์พอเรากดไปเนี่ยระบบมันจะบอกเลย ว่าท่านจะผูกกับอะไรอะไรไงบัญชีไหน มันจะง่าย เราแค่กดยืนยันแค่นั้นแหละเอาง่ายๆแล้วก็รอรหัส OTP 6 เลข ประกอบไปก็ผูกเรียบร้อยเลยง่ายมาก นะครับง่ายมากอย่าลืมผูกนะครับบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย ต่อมาครับบัญชีปิดไปแล้ว แจ้งรหัสบัญชีไปปรากฏว่าบางคนบอกแหมบัญชีผมมีเงินค้างอยู่อาจจะ100 80 บาท150ผ่านไป4 ปีไม่ทำอะไรเลยมันก็หักเป็นหลายปีนะครับหรือว่าคนมีบัตร ATM ก็จะมีค่าธรรมเนียม หักจนบัญชีก็ปิดไปแล้ว นะฮะยังไม่ได้อัปเดตยังไม่ทราบ เพราะฉะนั้นบัญชีปิด 7% เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ไปตรวจสอบให้เรียบร้อยนะฮะ ที่จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยว่าบัญชีปิดไปหรือยัง นะครับต่อมาก็คือไปผูกกับเบอร์โทรศัพท์นี่ก็ 1% ส่วนน้อย นะแรกๆในเวลาผูกพร้อมเพย์เนี่ยมันให้เลือก จะผูกกับบัตรประชาชนหรือจะผูกกับเบอร์โทร บางคนบอกเบอร์โทรเป็นเลขมงคล เลขเด็ดเงินเข้า <laughs> ใช้แล้วรวยก็เลยไปผูกกับเบอร์โทร กะว่าเบอร์โทรดีจะได้มีเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์เยอะๆ แต่ไงก็ตามก็เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นไปผูกกับบัตรประชาชนดีกว่า